ไปเชี่อหดใช่ไหมปวดแขนช้ปเยสันฮลี่อุดงอดเลานนใช่ไหมฮอลี่อุดังถเคลาทีเดนจอหันฮันเอาเฟิสลกเนี่ยไปูโอเคไปเ สไลด์ตนเนาะเขาพาไปขยอกขยอกกับป้าตามภาษา <g ười> โอ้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 รอบนี้จะล้มไหมอ่ะจะจะเขาจะทิ้งไหม, <g ười> ไมทิ้งเขาบอกว่าถ้าไม่ไม่ไม่ปล่อยมันก็อยู่อย่าง <g ười> นั้นลานนะ เฮ้ยเจ้าน้าทากับอจะโยวอันนี้่าาสนุกสนานย่เลยไอโซฟามันจะวิ่งก่อนรถก่อนเรือก็อาจทำละคือมันจะให้ ตกสน,นอกตกสน,นอโอ้ยเสียงลำเดนอเนอนวลนะเสียงใวรุ่นเขาเป็นตะตกแท้นั่นนะอุ้ยอ้ยอ้ยเป็นตะตกแทย <c oughs>

เสียงห้องแต่ละคนแบบเสียวเสียวขนแบบย่านโต๊ะกขนาดเลยนะอดนยน้วเ <c oughs> สียงห้องไปแต่เฮ้นหน้หาขึ้นหน้าอย่านะอย่านะอย่าตกนะอย่าตกน,นะเจสนันฮุน เสียงโอ้ยเรามาแน่แล้วโอ๊ยโอ้ยโอ๊ยโอ๊ยฮะก็มาม่าเสียวเขาจะตกอ่ะดูดิดูดิดูดิจิมมี่ดูจิมมี่ดูจิมมี่กล้าดูไหมอ้ยฮอนโหลเจสันฮัลโเริ่มรู้สึกว่าจะเหนื่อยกันแล้วนะ อบนี่เสียวมากเลยนี่ปตะโตกแขกโอโอ๊ตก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 นาเอาเอาวันนะ โอ้เวลามันจะโขงย่ำเลยโอ้แต่ละคนไม่คิดเสียงมันตะบออลอดแท้เออเก่งเกงว่ะ รอดแหว่รอดรอดกันโอ้ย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 เขาจะเทแล้วนะเขาจะเทอีกแล้วนะเอาเอารอดไม่รอด เสียวแน่นใครตกก่อนเลยไม่กแทกเท่าไรอย่าบอกนะมันจะตกสุดท้ายนิตกไม่ตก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 ตกไม่ เงยไหมสุดท้ายตกจนได้เอจะตกแล้วฟอนละไอก